ไปดูบรรยากาศการสมัครสอบจ.อุดรธานีวันแรกสุดคึกคักหลานคหบดีลงพรรคเพื่อไทย 8 โมงเช้าวันที่ 23 วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นสถานที่รับสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีวันแรกซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักผู้สมัครแต่ละคนก็ต่างพากันมาก่อนเวลาเพื่อลงเวลาลำดับสมัครโดยมีนายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนางสาวสมิลาเดชะอังกูลผอ.กกต.นายประเทืองเพชรโรจน์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบจ.อุดรธานีมาร่วมสังเกตการลงสมัครในครั้งนี้ โดยมีกองเชียร์ของแต่ละคนมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนำเอาดอกไม้พวงมาลัยป้ายหาเสียงพร้อมเบอร์พร้อมติดเบอร์หลังทราบว่าได้เบอร์อะไรส่งเสียงร้องเบอร์ของผู้สมัครกันอย่างคึกคักซึ่งทั้งนี้ก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ นายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับเปิดเผยว่าวันนี้เป็นการเปิดรับสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีทั้งหมด 42 เขตวันแรกก็คึกคักครับโดยมีขั้นตอนการสมัครคือลงชื่อตรวจเอกสารตกลงเบอร์หรือตกลงไม่ได้ก็มีการจับฉลากเบอร์กรอกเอกสารและชำระเงินค่าสมัครซึ่งรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 27 ธันวาคมนี้ช่วง 8 โมงครึ่งถึงบ่าย 4 โมงครึ่งณสถานที่หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีโดยตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนแต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้นายธีรชัยแสนแก้วสสพรรคเพื่อไทยเขต 7 ยังได้เดินทางมาให้กำลังใจผู้สมัครโดยหวังว่าพี่น้องประชาชนที่จะออกมาลงคะแนนนะครับให้กับสอบจ.เหมือนกับการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ผ่านมาแล้วก็มีการฝากฝังสอบจ.หน้าใหม่นะครับซึ่งก็มีการศึกษาเรื่องการเมืองมาเป็นอย่างดีพร้อมที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับโดยทั้งนี้หลังจากที่ได้เบอร์แล้วก็ลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างคึกคักครับ